สวยเลยเนี่ย
ใครโทรมานะคะ
พร้อม
คุณน้ำฝนหันมาเลยค่ะ
ใส่จับตังหุ่นนิดนึงไหม แต่มือเดียวดีกว่าไหมลูกเออโอเคอีกอีกมือหนึ่งตรงอกก็ได้มือมือนู้นสวยละ
อ่าเดี๋ยวเราขอให้เขา
เออโอเคได้แหละใช่ ลูกสาวลองแตะนี้
ขึ้นขึ้น
เออโอเคหวานสวย มองกล้อง สวยนะ
โอเคเปลี่ยนข้างค่ะมองยิ้มน้ำฝนหันมาสบก็กดตาที่โอเคค่ะเลยค่ะสลับสลับเลยค่ะ สลับอีกทีนึงค่ะขอสลับอีกทีนึง ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไปกินเท่าไหร่ เย่ผม
อ่ะไปเลยค่ะ มองเงยหน้าขึ้นข้างบนหน่อยนะ
สวย
ทำท่า bye bye หน่อยทำท่า bye bye เขาแท้
ทักทักทัก
โอเค
สองโอเคหันมาเลยค่ะยิ้มมาแล้วนี่
สวย
อ่ะ
อ่ะพร้อมแล้วพี่เบิ้ม
มาเลย
อ่ามาแล้วค่ะมาแล้ว ขอขอที่ขอเป็นลักษณะโค้งคุณฝนก้มลงไป
สวย
ที่สุด สวยมากค่ะ
อืม
ไม่มีเดี๋ยวเดินจากนั้นมา
โอเคเสร็จจับต่างหูด้วยไหม เอ๊ะดีดี
ลองยิ้มยิ้มมองชุดได้ครับยิ้มยิ้มมองชุด สวยมากครับ
หันมาข้างหน้านี่เป็นแอลกอฮอล์ใช่ ได้เลย โอเคแป๊บนึงนะครับพี่พี่เก
สองนะครับ ดีครับหนึ่งสองสามพี่เกบิดไหล่หาน้องนิดนึงดีครับหนึ่งสองอีกช็อตครับอ่าที่ผมถึง
โอเคของน้องฝน